สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้จะไปซิเลอร์สะอ้นสิพานางน้อยไปซิเลอร์เด้
ไปเทียงเบาลี่เบิ่งพ้นสิห้ำหัวนี่
<laughs>
ลงเม็ดแล้วได้นางน้อยเอ้ย มันคืออยู่วะนี่
เดินทางเลยเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวออกมาแต่เฮิดเลย แวะเติมน้ำมันแล้วแล้วก็เดินทางต่อเลยจ้า แวะตลาดก่อนเด้อจ้า แวะ
เนาะได้เหาะค่ะ ข้าวบอก เหมือนเด็กน้อยกัน
สะอ้นก็ได้ซื้อแล้วแล้ว เดินทางเลยเด้อจ้า บอนะนำนาก่อน <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง ไปเจอกันอยู่อัน หน้าซางลี่เด้อจ้าพี่น้อง บอนะก็มาแวะเฮินเด้อจ้าพี่น้อง ทางนี้เนาะไปหาลุงเป็ดนี่
จำได้ปะนางน้อย
จำได้
เอาเห็ดในใส่
<laughs> มาเทินอันบอนะเลยเด้อจ้าพี่น้อง
หน้าเฮือนเลย
อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดห้องน้ำหน้าเฮือนเลย
อืมใส่ทางหนังเลย
แม่ผู้ที่สองพี่น้องเนี่ย
ตัวนี้แม่ผู้ที่สองเหรอ อ๋อ
ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วเพื่อเขาไป สักสามโมงผัดมามันสิอยู่ในร่มกันได้นะเออคันบ่ไปแต่เช้า
ไปอันบนดำหน้าผู้ สิไปผู้ เราว่าหาคนหันหาคนได้ ว่าจักสิได้หรือบ่
ต้องฝรั่งเข้าไปบ่
บ่พลัง ไปน้ำกันแล้ววะสามบ่หรือในใดเขาก็ลืม
เอาไปคือบ่โทรเอิ้นตาหน้าไปนำแหน่เพอมันบ่มีรถเนาะไปรถจักรมันน่ะยาก
รถจักรได้คนเอาไปได้
รถจักรบ่
อืม
รุ่นใหญ่ด้วยสิ
รถใหญ่หันแล้วไปเอาเงินในไสเลยนี่บนเฮ็ดเวียกนี่ได้เส้นน้ำมันนี่ ยังบ่แล้วอันบนปั๊มมานะฮะ
ไปพอขี่ไป ไปด้วยเป็นสิ
เออเออนี่เข้า
เขาไปเบิดแหละบอกเขาไปเบิดแหละบอก
เข้าทั้งไฟบังเออ
ภาพเขาไปแหละ
ไปเลย หากจะไปน้ำลังเนี่ยก็พอดีเลย หลัดตัวนี้และตัวห่วยอันนี้แหละ
เอาไปดอกปะ
เข้าแถวอัน
จักโลบ่แต่เขตนี้ไปนี่กะว่า ฮอดสามโลสิบบ่
เข้าไปนี่ก็สิบห้า สิบห้าก็ต้องนี่แหละสามบาท
สามสิบผลป้าสั่มไปเฮือนบ่แพนแต่เฮือนเฮามาน่ะ
อืม
โอ้โห
ฮอดได้
ฮอดบ่จะไปแล้วบ่เฮือน
ปกติมันเที่ยวเวียกของมือมันคิดไปหอดเลย
ฮะ
มันก็บ่ไป
ทางต่อเลยจ้าพี่น้อง
ซื้อปะไนหรือปะนินหรือว่าไปกิน
มาแวะเฮินนั้น
ไปซื้อแล้ว
เนี่ย หันแม่บ้านะเด้อจ้า ไปต่อจ้าวันนี้ นี่ก็คือทางที่เราสิไปเนาะแต่ว่าย่าก็นี่อันนี้แม่นกำลังอัน เข้าในอันนั้นซื่อๆแล้วสะอ้นเนาะ ทางก็จะประมาณนี้เลยจ้ายามฝนก็ ถ่ายอยู่เด้ โอ้ย นี่พี่น้อง อ่า บางคนก็นี่ตัวนี้ดำแล้วเด้อจ้า นี่ทางนั้นก็โลกาแน่วันนี้ไถหน้าแน่เด้อจ้า อ่าอยู่เป็นจุ้มเป็นจุ้มเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนไม่ได้ตกทางก็เลยสบายแน่นิดนึงเด้อจ้า
ซื้อเอาหน่อไม้แกงเลย
<laughs> พี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางจ้า โอ้ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเด้อจ้า เพราะมันมีสองทางเนาะ ทางหนึงมันสิเป็นป่าแล้วก็ทางหนึงมันสิเป็นหมู่บ้าน แต่คันไปทางป่านะฮอดไวแล้วก็คันไปทางหมู่บ้านก็ฮอดช้า นี่ นี่ก็คือหมู่บ้านเด้อจ้าพี่น้อง ไกลพอสมควรจ้า คนไม่เคยมาคือนางน้อยนี่เว้าไกลคนที่ไปมาไปมาคู่มืออะเว้าเคอเนาะโซนเนาะ เคยอยู่ เขาเจ้าว่าเจ้านายก็หอดเนาะแต่ <laughs> นางน้อยก็ยังไม่รู้เพราะนางน้อยไม่เคยมา หน้าบางทงกันเนาะเขาดำเรียบร้อยเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ง่าย ได้เลย
นี่พี่น้องอันนี้กาเมนอัน ดำหน้าบริโซน
เลยเอาแบบ
ดำหน้าดำหน้าจ้า
ดำ
อันนี้มารับจ้างดำหน้าบ่จ้างเนี่ย
เอาลงดำก็ได้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวนางน้อยลงดำแล้ววันนี้
ลงดำก็
<laughs> สะอดโซนนางน้อยลงดำเลยเด้อวันนี้พี่น้อง
จอดจอดรถไปทำไม
<laughs> ขอดำหน่อย
พอดำแน่นานี่
<laughs>
คิดเงินเนาะ เอากับพี่ดำให้แน่นะ
ขันเอาเครื่องมาเซิร์ชลงดำน้ำอยู่ดอก เพิ่มเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะ
เคยดำนา
เคยดำกา โอ้ยสะโอนเอ้ยก็ซ้ำไม่ได้ดำพะละ เมื่อไปก็ไม่ได้ดำน้ำเขาอ่ะ
หัวอยู่
โอ้โห น้ำมันนี่เป็นตาดินแท้เนาะ คันแม่นางน้อยเอาสุดมานี่นางน้อยเว้าแท้เด้อพี่น้องล่มล่งดำซอยอยู่ดอก <laughs> นี่ตั้งแต่ขี้ไก่มาก็คือหลังนี้งามสุดเนาะทันสมัย
ท่าน เอองามเฮือนทันสมัยโมเดิร์นแต่ว่าโมเดิร์นโมเดิร์นสูงเกินไปโมเดิร์น
โมเดิร์นแบบหมดสูงโพดเนาะ
อันมันสูงโพดต้องต่ำลงน้อยหนึ่งไป
ตำลงประมาณจากข้อมือนะ <laughs> บ่เนาะประมาณคืบหนึ่งอะ อันนี้โมเดิร์นสูงโพดแล้ว
มันแงนโพดนะ
ง่าย ง่ายเบิ่งเลยเฮาก็แงนเอา
มันแงนหลายมันก็บ่งาม
แบบเพิ่นโซโอนง่ายๆแบบ โมเดิร์นแบบเลี้ยวเบิ่งเลยเห็นเลยเนาะไม่ต้องแงน
มันแงนโพดนะ เขากระเทอะกระเทิบหมาหอน
อันนี้ก็เป็นความงามของเพิ่นของมันสะโอนเลย
หอน นั่นแหละ
เฮาเพิ่นมักต่ำใช่เนาะ
มักไปมักมัน อันนี้น้องคนมา
<laughs>
เดี๋ยว
เขาเจ้ากำลังโลกาด้วยจ้าโลกาแล้วก็มาดำนาจ้า ข้างก็แคบแคบพี่น้อง แถมหญ้าพร้อม
มีครัวอีกจ้ะ
<laughs> มีโขอีอา
โอ้ย ไม่ยากสบายเลย
เฮาย่างเขาบ่นะย่างลงมาเอารถอีกว่านี้
ไปไหม ไปไปได้อยู่ดอก
หนึ่งสองสาม <laughs> ได้บ่สาวอ้น
เออเอาบ่หน้ายังได้ต้องห้องก็ต้องได้
สู้ๆเฮาสองคนมันนี่
ตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โว้ยโคบ้านจะไปกว่านี้อีสาวอ้นเลย
เอ้า รถใหญ่เด้แต่เขาว่าเขาขี่อะไรแบบนี้ เนาะ
โคบ้านทุกคนผัดเอาไม้เอสนะ มันก็เป็นแนวนี้แหละแต่แบบมันเป็นป่องใหญ่ๆป้าแบบโอ้เป็นตาญาติ ค่อยว่านี้มันสุดบ้านเลยได้ดิมันมันเป็นข้างหน้าเลยได้นี่ฉันอะไรนะ เพราะว่าอยู่ในนี้แบบมีโคอู้เด้
อ่า
นี่พี่น้องทางไปเด้อมื้อนี้สาวอ้นพานางน้อยมาเป็นบรรยากาศนอกบ้านเด้อจ้าอยู่อันหน้าช้างลีเด้อจ้าพี่น้องช้างลีพาถ้ำจ้า
ต้มหมดละ
โค้งนี้อีกได้นี่
แม่บงคือคือสิต้มค่ะ
ปอ เขาว่านะได้มาเอาโลดบัดนี้
ว่าไปไปบ่ได้ดอกนี่
ไม่ได้ไม่ได้ ป้าพี่น้องเบิ่งแต่ทางเด้อเบิ่งนางน้อยลงแต่รถก่อนบัดนี้
ไปไปบ่ได้ดอก
ไปไม่ได้แล้วบ่นะเอ้ย
มันมีของเกี่ยวบ่
ย่างเอาไปสะโอนเฮาสองคน
ใกล้ฮอดเลย มันจอดไม่มี จอดไปบัตร
เป็นหมอ แล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ผู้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 จะไปทางคุณเด้อ เนี่ยครับ
ไปย่างบัดนี้เฮาสองคนซ้อน
ขึ้นขึ้นไปขึ้นขึ้น
ไม่ได้ขึ้นได้
หืมมีขึ้นได้
ว่ามึนเบิดดาก เครื่อง
<laughs> ฟ้าหลายเถอะจะโอน ไปวันนี้เฮาย่างอ้อมทางนี้ ป้า
ตายตายตายไปเนี่ย
<laughs> จะโอนเห็นวาว โอ้
พาหลุดลุยขนาดเลย
ผ่านไปได้สวยนี่มามายังทางอ้อมทางนี้เนาะ เขียวแท้ๆวิทางงานขี้ตมแล้วก็ขี้ต่อเด้อจ้าวันนี้พี่น้อง อันนี้กาเบ้าหน้าว่าใกล้ชิฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ป้าเมื่อกี้นี่อยู่โขเฉียวขนาดโขอู่เนาะพี่น้อง
หัวอู
หัวอู้โอ้ยโขอู่แหละ ภาษาผู้ไทยก็เอิ้นโคอู่เด้อจ้าพี่น้อง
โอ้ถึงทางไป
เด้กว่าสิมาฮอดปานนี้
ทางเที่ยวนะจ๊ะ
เป็นใช่บ่นานะเบ้าหน้าพาลุยแล้วบัดนี้ <laughs> ลุยได้ทุกเส้นทางเลยเบ้าหน้าค่ะ โอ้โห กุกไม้นี่งามแท้ <laughs>
พวกมะขาม
ว้าวกงมะขามเลยเนาะ อืม เขียวอุ้มชุ่มแท้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ เบิ่งท้องฟ้าคือครึมๆเด้อจ้าแต่กะแดดก็ออกแน่อ่ะ <laughs> อ่ะยังไกลแท้วันนี้ ฮอดแล้วบ่อยู่นี่บ่ เอารถไถเข้ามาได้เด้อรถออกมาได้ ยังอยู่ได้โสดเอ้ย ยังอยู่ได้โสดเอ้ย
อืม
ป้า
อ๋อ นอนนอนนอน
วิทย์บ่ ยังเอาเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าทางนี้มันมันไม่มีห้อยเลยนี่เนาะนี่ยันแบบตกแถวนี้แหละ
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่เช้าคุณบอยภาพ
โอ้หาก็มากินนี่แหละ
อ๋อสูสีเดียวแท้เนาะเอามานี่
โอ้ยลืมซื้อหดปลานินมานะ หาซื้อมาแล้วบ่ เออ
มาหอดแล้วเด้อจ้าวันนี้พี่น้อง กว่าสิมาหอดได้สี่ <laughs> จะมองทางโค้งเมื่อกี้นี้เนาะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อย ไกลเติบ ป้าคุจิโร่ลายดีโด
คุดไหมสะโอน
พูดจะได้คันหน้าบ่
โอ้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
ลาไปและเด้อพี่น้องเด้อ
หอดแล้ว
ฮอดแล้วเมื่อยพอแห้งกว่าจะฮอดบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายจ้า